ดีใจด้วยนะครับสำหรับการลงสนาม เก้าสิบ นาทีเป็นตัวจริงนะครับ ตื่นเต้นไหมครับ ตอนที่รู้ตัวว่าจะต้องเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้
อ๋อ ก็ไม่ตื่นเต้นนะครับ ก็เพราะว่าดีเจไม่ไหวเราก็พร้อมแล้วแหละครับ เขาบอกไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
อ๋อครับนาโออากิหรือพี่ตองกวินมีบอกอะไรเราเพิ่มเป็นพิเศษไหมครับ
ก็เวลาแบบเหมือนเวลามาคู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คอยแบบช่วยๆกันเตือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับวันนี้แนวรับของ เอส ซี จี ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ถึงเสียไปหนึ่งประตู แต่ก็ต้องชมความสามารถของเรนโดด้วย พอใจฟอร์มตัวเองไหมครับ
ก็พอใจครับ แมตช์แรกครับ ก็ค่อยๆปรับไปครับผม
ครับ จริงๆมีลูกเด่นในการเติมขึ้นมาทำประตูจากลูกโหม่งนะครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยได้ขึ้น
<laughs> ครับ ก็เพราะว่าเหมือนเขาให้ขึ้นทีละคนครับผม เพราะสับๆกันขึ้นครับ
ครับ ก็สดชื่นขึ้นนะครับ หลังจากที่นั่งสำรองเยอะ ตอนนี้ก็ได้เล่นแล้ว หลังจากที่ย้ายกลับมาจากสมุทรสงครามนะ
ครับ ก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับผม
ครับ วันนี้ทีมชนะได้ถล่มทลายเป็นเพราะอะไรครับ
ก็ทุกๆคนช่วยกันครับผม
อ่าครับ ฝากอะไรถึงกองเชียร์ข้างหลังวันนี้เยอะกว่าโอสถอีก
ก็ขอบคุณมากครับ อยากให้มาเชียร์กองเชียร์เป็นสิ่งสำคัญครับผม
อ่า